เป็นมะเร็งตั้งแต่ปี หกสี่ แล้วค่ะ ตอนนี้แค่ติดตามเฉยๆ และเป็นไขมันในเลือดสูงด้วย เหมาะกับเวย์โปรตีนตัวไหนคะ ข้อที่หนึ่งเลยผมแนะนำว่าอาจจะเหมาะกับโปรตีนสูตรที่ไม่มีน้ำตาล เพราะว่าการที่เราทานน้ำตาล ซึ่งเรากินข้าวแป้งน้ำตาลอยู่แล้วเนาะในอาหารปกติ เราไปได้น้ำตาลจากโปรตีนอีกเนี่ยมันก็จะเกินความจำเป็น ทำให้เกิดหลอดเลือดอักเสบ ทำให้เกิด ไขมันในเลือดสูงนะครับ เพราะว่ามันไปทำให้ พอระบบภายในมันอักเสบเนี่ยตับก็จะผลิตคอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้นอีก ดังนั้นแนะนำเลือกเป็นโปรตีนสูตรไม่มีน้ำตาล ข้อสองนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราทานเวย์โปรตีนเนี่ย เวย์โปรตีนบางยี่ห้อจะเป็นเวย์กลุ่ม concentrate อาจจะมีไขมันเป็นส่วนประกอบ อาจจะมีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบอยู่นะครับ ดังนั้นก็เลยยังไม่แนะนำให้เลือกเวย์โปรตีนที่มีไขมันและน้ำตาลจากนมเป็นส่วนประกอบ ข้อที่สามก็คือ เลือกเป็นเวย์โปรตีนจากพืชจะดีมากครับ ทำไมผมถึงแนะนำแบบนั้น เพราะว่าเวลาที่เรารับประทานโปรตีนจากนม เราอาจจะไม่ได้สารต่อต้านอนุมูลอิสระในการป้องกันมะเร็ง เพราะว่าเราเคยเป็นมะเร็งเนาะ ดังนั้นถ้าเรารับประทานโปรตีนจากพืชเนี่ยจะปลอดภัยมาก ดังนั้นในปัจจุบันเนี่ย โปรตีนจากพืชมีหลายยี่ห้อมากๆเลย แต่ยี่ห้อที่ผมทานอยู่เนี่ยครับ จะมีโปรตีนอยู่ หก ชนิดเป็นกล่องเขียวๆนะครับ ลองขอแอดมินผมดูได้ เหมาะมากกับคนที่เป็นคอเลสเตอรอลอยู่ แล้วก็กำลังติดตามมะเร็งอยู่นะครับ เนาะ แล้วก็สูตรเนี่ยไม่มีน้ำตาลด้วยนะครับ สอบถามเพิ่มเติมก็สอบถามหลังไมค์ได้ครับ